สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ก็มาพบกับเราทั้งสองคนอีกแล้วนะคะ ในช่วงสุดท้ายของกิจกรรมทั้งสองวันค่ะ
ครับ
ก็คือช่วงจับรางวัลนะคะลุ้นรับทองทีวีและบัตรน้ำมันกันค่ะสำหรับ4รางวัลแรกของเรานะคะ จะมีบัตรเติมน้ำมันมูลค่า 1,000 บาท 3 รางวัลค่ะ และทองคำมูลค่า 1 สลึง 1 รางวัลค่ะ
ครับ
และจะมีรางวัลอีก 7 รางวัลค่ะ เป็นรางวัลใหญ่เลยสำหรับผู้จองโดรนภายในวันที่ 11-12 นี้ค่ะ จะมีบัตรเติมน้ำมันนะคะ มูลค่า 2,000 บาท 5 รางวัลค่ะ สมาร์ททีวี 42 นิ้ว 1 รางวัลค่ะ และทองคำ 1 สลึง 1 รางวัลค่ะ
ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตพี่ก้องนะคะ เป็นผู้จับรางวัลทองคำก่อนเลยค่ะ
ได้ครับ
อันนี้เป็นทองคำของผู้ร่วมลงทะเบียนนะคะ
ครับจับก่อนให้ทุกคนได้มีสิทธิ์ เหมือนกัน อันนี้นะครับ โอเคอันนี้เป็นบัตรเติมน้ำมันมูลค่า 1,000 บาทนะครับ3 รางวัล
3 รางวัลค่ะ
ครับ แค่แกะนะครับ ครับ โอเคแกะกัน ครับ ท่านแรกนะครับที่ได้บัตรเติมน้ำมันมูลค่า 1,000 บาทนะครับ คุณสิริวัล ทิมทัพครับ ไม่ได้เขียนมาว่าอยู่ที่ไหนนะครับ คนที่สองครับคุณคทาธร น้ำวิวัฒน์ครับอยู่ตำบลสารขาวอำเภอเมืองสุพรรณบุรีครับ มาไกลนะครับนี้ แล้วก็อีกคนหนึ่งครับคุณวรินทร์พฤกษ์กิติครับ ตำบลท่าล้องอำเภอท่าม่วงนี่เองครับ
ต่อไปนะคะจะเป็นการประกาศชื่อผู้โชคดีนะคะสำหรับคนที่ได้ทองคำ1สลึงนะคะ
ครับผู้มาร่วมงานในวันที่ 12 นี้นะครับผู้โชคดีนะครับทองคำ1สลึงนะครับคุณกอบกอวังตะโกนะครับโอเคครับเป็นผู้โชคดีครับ ได้ครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจับรางวัล นะครับรางวัลที่1ทองคำมูลค่า1 สลึง
ค่ะ 1 สลึง
1 เส้นนะครับสำหรับคนที่จองโดน โอเคครับ เหมือนกันนะครับยังไม่ประกาศนะครับเดี๋ยวเอาไว้นี่นะครับ ก่อนนี้ครับรางวัลที่2เป็นสมาร์ท
ค่ะ ทีวี
ทีวี42 นิ้วนะครับชาร์ป นะครับขอเชิญคุณพงษ์นรินทร์พดุงพัฒนกิจนะครับเป็นกรรมการบริษัทแคปกอตนะครับขอเชิญมาจับรางวัลด้วยครับ อ่านได้เลยนะครับ
อ่านเลยนะครับ อันนี้นะครับ โอ้โห นี่นะครับ
ครับ ปิดประกาศได้เลยครับ
ผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลทีวี 42 นิ้วนะครับ ได้แก่คุณพิชัย นินสมบูรณ์นะครับตำบลหนองลานอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรี
อยู่ท่ามะกานะครับ ผู้โชคดีได้ทีวีนะครับ ครับ แล้วเดี๋ยวเชิญ รางวัลที่3นะครับ เป็นรางวัลบัตรเติมน้ำมันมูลค่า 2,000 บาท ขอเชิญ คุณณัฐวุฒิท่าแดงนะครับ ผู้จัดการศูนย์ไฟเทคแห่งนี้นะครับเชิญมามอบโชคให้กับผู้โชคดีครับคุณครับ
3 รางวัลใช่ไหมครับ
ติด5รางวัลครับ
5ครับ
ผมช่วยครับ ประกาศได้เลยครับคุณ
ครับสำหรับท่านแรกครับที่ได้รับบัตรเติมน้ำมันนะครับมูลค่า 2,000 บาทนะครับ คุณนพพรพิบูลมหาโชคครับตำบลท่าม่วงครับ อำเภอท่าม่วงครับ
ครับโอเคครับ
คนที่สองนะครับ ที่ได้รับบัตรเติมน้ำมันนะครับมูลค่า 2,000 บาทนะครับ คุณอุดรคุ้มแสงครับตำบลไวเหนียวอำเภอท่ามะกานะครับ
โอเค
ครับสำหรับท่านที่3นะครับก็สำหรับบัตรเติมน้ำมันนะครับมูลค่า 2,000 บาทนะครับ คุณใสนินรอดนะครับตำบลโคกตะบองอำเภอท่ามะกาครับ
โอ้ธรรมการเก็บเรียบ ครับ
สำหรับท่านที่4นะครับได้รับบัตรเติมน้ำมันนะครับมูลค่า 2,000 บาทนะครับคุณสุภชัยนามทองคำนะครับตำบลหนองปะหมออำเภอบ้านโป่งครับจังหวัดราชบุรีนะครับ
โป่งครับ
และท่านสุดท้ายนะครับในส่วนของบัตรเติมน้ำมันมูลค่า 2,000 บาทนะครับคุณดัตดนัยมะลุมเมืองนะครับตำบลนางบวชอำเภอเดิมบางนางบวชนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
โอ้ เดิมบางมาเลยขอบคุณครับ คุณ
ก็
มีอะไรคุณเอ็มกล่าวขอบคุณลูกค้าไหมครับ
สำหรับจริงๆวันนี้ก็ผมเองก็คงภูมิใจนะครับกับการจัดงานทั้ง2วันเราทีมงานจริงๆต้องขอบคุณใครไม่ได้ขอบคุณทีมงานขอบคุณเจ้านายนะครับขอบคุณไม่ว่าจะเป็นพี่ก้องพี่ปิ๊กนะครับที่ทำให้เราวันนี้ศูนย์ไฟเทคเราประสบความสำเร็จอาจจะเป็นครั้งแรกเลยที่เราได้ถึงขนาดนี้25 ลำสำหรับการจัดงาน2วันซึ่งผมเองต้องการแค่15
ครับ
ลำผมก็เพียงพอแล้ว เหนื่อยครับน้องๆทุกคนนะครับ ก็จริงๆก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ ต่อไปจะประกาศรางวัลที่1นะครับ ประกาศรางวัลที่1นะครับ ผู้ได้ทองคำ1สลึงนะครับสำหรับผู้จองโดรน
มือดีทั้งนั้นเลย
นะครับ ครับ คืออยู่กาญจนบุรี นะครับอำเภอท่าม่วงนี่แหละครับ แต่เป็นตำบลหนองตายาครับ คุณสุประสานวงศ์วิสิทธิ์ไพบูลย์ครับ ครับก็ขอบคุณครับอีกครั้งหนึ่งก็ งานสำเร็จไปด้วยดีขอบคุณทีมงานทุกๆคนนะครับ ขอบคุณ ทุกๆคนจริงๆที่มาช่วยเหลือกันนะครับ มาช่วยกันทำงานให้งานประสบความสำเร็จครับ ต่อไปหวังว่านะครับ ก็จะมีกิจกรรมอย่างนี้อีกเรื่อยๆนะครับ ติดตามได้ทางเพจนะครับ DJI by FLY TECH นะครับ กาญจนบุรีนะครับ ท่านก็จะได้ติดตามข่าวสารนะครับ หรือเทคโนโลยีใหม่ๆ หรือข้อมูลใหม่ๆ ที่เป็นประโยชน์แก่ เกษตรกรทุกคนนะครับ ก็ขอบคุณครับที่วันนี้ประสบความสำเร็จก็ขอบคุณทุกคนจริงๆครับ ขอบคุณเกษตรกรทุกคนที่มาร่วมงานด้วยครับ ขอบคุณครับ
ในครั้งหน้าก็อาจจะมีบริษัทที่เข้ามาร่วมแล้วก็มีกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้นมาอีกนะครับรับรองว่า เรา จัดให้แบบว่า
ที่ครับ
เต็มที่แน่นอน
ใช่ครับครับต่อไปก็เดี๋ยวจะ ผมสัญญาครับว่าเดี๋ยวจะมีกิจกรรมที่ดีๆกว่านี้อีกนะครับ สำหรับท่านที่พลาดไปใน2วันนี้ ไม่ต้องเสียใจครับ เดี๋ยวจะมีกิจกรรมที่ให้ความรู้โปรโมชั่นดีๆโดนโปรโมชั่นดีๆหรือว่าต่อไปจะมีผลิตภัณฑ์พวกอารักขาพืชตัวอื่นที่จะมา ให้ความรู้แล้วก็มีโปรโมชั่นดีๆให้กับเกษตรกรทุกคนด้วยนะครับ ก็ฝาก ทางศูนย์ DJI by FLY TECH นะครับ หรือบริษัทแคปคอมนะครับ ก็ฝากด้วยครับ มีทุกแผนกครบครันนะครับ น่าจะเป็นศูนย์ เดียวเบอร์ต้นๆนะครับ ของประเทศนะครับ ผมมั่นใจนะครับ ที่ครบเครื่องขนาดนี้ ก็ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณ ทุกๆคนนะครับ ที่ทำให้งานวันนี้สำเร็จด้วยดี ขอบคุณมากครับ ไม่มีตะกี้